กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการผ่าน เคออส 17 นะครับ สิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆต้องเลเวล 150 นะครับอย่างน้อยนะ พลังควรจะ 20M ขึ้นไปนะครับ 22 23M ยิ่งดีนะครับ พลังโจมตีสัก 1.5 ล้านถึง 1.8 ล้านนะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะฮะ ถ้าต่ำกว่านี้จะยากนะครับผม สัตว์เลี้ยงหลักๆที่ต้องมีก็ Bubble Fish บวก 9 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปลา stun นะครับ ปลากระดูก Bonefish นะครับ บวก 2 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็งูกัน stun นะครับ สำคัญเลยนะที่ต้องมีนะครับ เพราะว่าบอสมันสามารถ stun ได้นะครับ summon ของมันนะครับ ส่วนตัวอื่นก็เอาตัวที่บวกค่า Attack Power สูงๆไว้นะครับ ในเรื่องของ buff นะครับ หลักๆก็จะเป็น buff Regenerate นะครับ แล้วก็ buff คู่เพิ่ม Crit Damage แล้วก็ Attack Power นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ มาถึงก็ยิง skill รัวๆไปนะครับ ก็จะได้ใช้ skill rate 3 รอบติดๆนะครับทำให้เราเคลียร์ 3 ตัวแรกที่เป็น summon ได้ไวนะครับ เมื่อเจอบอสแมงมุมก็ให้เดินยิงถอยยิงถอยไปเรื่อยนะครับ ถ้าจะติดมุมก็ให้กระโดดข้ามไปหรือไม่ก็เดินข้ามไปนะครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยจนบอสเหลือประมาณ 20% คราวนี้บอสมันจะยิงแบบมุมล็อกขาเรานะครับ ถ้าโดนล็อกขาแล้วมันพ่น skill ก็ให้กระโดดหลบนะครับ หลบ skill ก็จะทำให้เรารอดจากท่าไม้ตายมันได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะแรงนะ ถ้าโดนไปก็มีสิทธิ์ตายนะครับ เนี่ยครับ แรงมากๆเลยครับ พลาดก็คือตายเลย แต่จังหวะที่เราเกิดมามันจะกัน damage ให้กับเราก็ยืนบวกไปเลยครับผม ก็ถ้าตายให้รีบกดเกิดนะครับ จะได้ไม่กินเวลานะฮะ เพียงเท่านี้ก็ผ่านได้แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ